ภริตวานเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตตาปริตังพนา สังเคกาเม จารุเปกิลิสิ คาลตเต จันตลิเค วิมา เน ที เประเท จาคาเม ตารุวนะหะเน เอหะวัตุ อิเข นเต ภูมาจยันตุเทวาทละทละวิสเม ยะขะคันธรรม พันนา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรจนังสาธโว มิ สุนา ตุ ธรรมสวนะกาโล อายัมภทัน ตา ธรรมสวนะกาโล อายัมภทัน ตา ธรรม สวนะ
สัตว์ที่มีความเป็นไปในแนวขวาง ที่เป็นเรื่องของร่างกาย สรีระ เราเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน แล้วมนุษย์ล่ะ มนุษย์เนี่ย เป็นสัตว์หรือเปล่า เพราะให้ความหมายมนุษย์ ว่าเป็นสัตว์นะ สัตว์ประเภทหนึ่ง เรียกว่าสัตว์ที่มีโอกาสมากกว่า หรือสัตว์ประเสริฐ ก็ต้องถามว่า ประเสริฐกว่าอะไร ถ้าหาก มนุษย์ กับสัตว์ มีความหมาย เดียวกัน คือผู้ที่เกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารเดียวกัน ลักษณะความเป็นไปจะต่างกัน ก็เพียงแต่ สรีระ ของสัตว์มนุษย์ หรือมนุษย์ผู้ประเสริฐกว่า มีสองมือ แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผู้ ประเสริฐน้อยกว่า ด้วยสภาพสังขาร ทางกายภาพสรีระ เขาจะมีสองขาหน้า สังขาร กับขันธสันดาน สังขาร เป็นเครื่องปรุงแต่ง โดยธรรมชาติ ประกอบ ด้วยธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ แต่ขันธสันดาน มีความเป็นมา ยาวนานมาก เพราะเกิดจากการสั่งสม ไม่รู้จะกี่ชาติกี่ภพ อันนี้ ก็สามารถอยู่ในสัตว์มนุษย์ และ อยู่ในสัตว์เดรัจฉานทั่วไปได้ ความจริงแล้วมนุษย์นี่ เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมา ให้ตัวเองดีกว่า ดูดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน จริงๆเรียกว่าสัตว์เฉยๆก็ได้นะ เพราะว่า ปัจจุบัน เราก็จะเห็น มนุษย์เดรัจฉาน มนุษย์เดรัจฉานก็คือมนุษย์ที่มีสังขาร ดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่ามีสันดาน เป็นเดรัจฉาน คือเป็นผู้ที่ไปแนวขวาง เราเรียกว่ามนุษย์เดรัจฉาน เดรัจฉานมนุษย์ คือเขามีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ จริตจักรานขันธสันดานเขาเป็นเดรัจฉาน ความรู้ที่มีที่มาจากตำรับตำรา จากการจำมาพูด จะจำมาจากที่แห่งใด ก็ถือว่าจำมาพูด อย่างนี้ ไม่ใช่ความรู้ที่จะ พาตัวเองให้รอดพ้นจากขุมนรกขุมใดได้ ไฟนรกนั้น ติดอยู่ที่ใจอยู่ในเรือนจิตอยู่ในเรือนใจ จะต้องเป็นไปตามอารมณ์ ของไฟนรก คำถามมีอยู่ว่า อารมณ์ นรก อารมณ์ของไฟนรก มันเป็นอย่างไร